มาถึงตลาดนะคะ คนเยอะแยะไปหมดเลยมานี่ สภาพล่อคอยมึงตี้ล่ะ สภาพล่อ
สภาพ
ไอ้ซักมีเงินบ่ล่ะ ไอ้ซักพกเงินมาอยู่บ่
ผมมีจักบาทครับ
ปาตัวโอเคโอเค
ผมไม่ได้ถือมาเลยครับ
ดีนะที่ถามนี่แต่บ่ถามบ่ได้กินข้าวเลย เอากินยังอ่ะ โอ้ กินยังบาทนี่ผู้บ่าวบ่ได้พกเงิน
เราบ่ได้พกเงิน
<laughs> ดีนะที่ถามนี่ กินยังล่ะ ก็สิพาเพิ่นไปซื้อไก่ย่างที่ไม้ละ5 บาทบางใหญ่น่ะ
อยู่ไหน
ตรงฟังพุ่นยายเพิ่นขายอ่ะแต่บ่รู้ว่า
อ๋อข้างในโน่น
ไม่ตรงที่ทางผ่านกลับบ้านเท่านี้แหละ
อ๋อบอก
เออ เอาย่านเขาบ่ขายเด้ซื้อสำรองก่อนบ่จังได แต่ว่าเพิ่นขายทุกวันนะ
หาแนวกิน
หาเนี่ยแม่นเพื่อว่าเฮาไป
กลับไปนี่บ่แม่นกินข้าวด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวซื้อให้เราก่อนไอ้ซักเอาหยัง
เดี๋ยวมาหนาม
ไปแล้ว
เดี๋ยวเต็มมาดาม
ของแล้ว
ไปซื้อของ กินไข่เน่ายายไล่เนี่ยบ่เหรอ กินไข่เน่ายายไล่นี่บ่ ก็ฟ้าวๆกัน ระวังลื่น ระวังลื่นนะคะ กินยังดีปะ เอานี่ไงนี่ไง จะซื้อกับข้าวกัน ค่ะ ซื้ออะไรดี อันนี้ขายยังไงคะ
50จ้า
50อันนี้เด้
50เหมือนกันค่ะ
ไอ้ซักไอ้ซัก โอ้ยข้าจะคุยนั่นแป๊บนึง ไอ้ซัก
มาซื้อกระดูกหมามาตั้ง
เอาเงิน
กินยังไปเบิ้ง
ฮะ บ่ข้าวเหนียวนี่นะ
ไว้กินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
อะไรครับ
ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวมาดู ฮะ กินนี่ยัง กินแบบนี้หรือเปล่า เอาข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้ครับเพราะข้าวเหนียวอยู่เพื่อนมีอยู่
บ่ หรือว่ากินลาบบ่ กินลาบบ่ อันนี้เขาเรียก ลาบปลา
ปลา
กินอะไรไหม
ปลา หมกไข่ปลา
ไข่ปลา นี่อะไรเนี่ยแหนมหมู อะไรวะ
นางงามมือโปนหนึ่งเบะนั้น
ฮะเอาหมอ อันไหนช่างที่อะไรทีมงาน ผู้บ่าวค่อยโอเค
โอ้ย
ผู้บ่าวค่อยโอเค
เอาไหมคะหมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาเอาบ่ หมกไข่ปลาบ่เอาเอานั่นเด็ด
เอาซ้ำนี่นะ
เอาซ้ำนี่เนาะ ซ้ำปะทะเดี๋ยวไปซื้ออันไก่ย่างต่อ
โอ้ยาเราไปเจอไก่ย่างจะมาเอ้ยนาง
ฮะ นี่ล่ะทีมงานตัวเลยแบบบักในเด้อที่ แล้วบุตรบ้านไหนใด
เดี๋ยวเราไปอากี
ฮะ
ปะไปมา
โตนาโพค่ะ ใช่ไปแซกเดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างต่อให้ ไปละเนาะเฮ็ดงาน บ่มีเงินจากบาทบ่ได้พกเงิน ไปไป พ่อบ่ไอ้สากเอาเพิ่มบ่ บ่ ฮะ เออกินเบิดแหละ พาผู้บ่าวช้อปปิ้ง
ได้อะไรกิน
เดี๋ยวเราไปดูไก่ย่างกันไก่ย่างโอเค
บ่ลาบปลาบ่
นี่ยายไรฝาก นี่ด้วยนี่
น่าเด
ไข่โชะไข่โชะ
น่าเด้อนี่เนี่ยกับข้าว
ไข่เน่า
อ่ะแบ่งกันไอ้
ไข่เน่า
เอายี่บ่
บ่เอาดอก
บื้อ
กินซะบ่
เพิ่นไปกินนะคะ
กินไข่เน่าบ่เป็น
มากินไข่เน่า
ไข่เน่า
ไข่เน่าโอ้
ไปเรา
ชื่อมันชื่อ
อู้ยังสตาร์ทรถอยู่เลย พี่น้องเอ้ยพาผู้บ่าวมาช้อปปิ้ง นอกจากพาเด็กๆมาช้อปปิ้งแล้วยังพาผู้บ่าวศักดิ์มาช้อปปิ้งอีก นะคะ ใครถามบอกว่าผู้ใดผู้บ่าวข่อยจบ ไปกันเด้อยายไลพาผู้บ่าวส่งบ้านก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ น่าจะดำเบิดพี่น้องเอ้ย ฮะ เอ้ย นี่ ไปไปไป
นะครับ
เอาหนูสตาร์ทแล้วบ่นี่ยัง ตกเจือนะ ไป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  โอ้ยยักหัวเด้บ้านนี้เด้ คนพากันหัววัดตลาด
โอ้โหตลาด
โอ้ยว่ากัน เรื่องปกติ ไม่ได้สนใจยังดอก
เดี๋ยวผมกลับมาดับ
หนูชินๆแล้ว ชิวๆค่ะไอ้ พาไปซื้อไก่ย่าง อันนั้นซื้อสำรองเผื่อว่าบ่มีเนาะ กินยังไงก็ได้นะ
ได้ครับ
กับข้าววัดมื้อเช้าเด้ กดยัง
เจ้านี่
บ่มี
ไม่ได้เอาเลยครับ
อ๋อบ่
ครับมันเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้ไปบิณฑบาตครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาแบบพระอาจารย์เพิ่น ท้องเสียเพิ่นก็บ่ได้ไป
อ๋อเข้าใจ มีจะคนไปมื้อเช้านี่
อะไรครับ
มีจะคนไปตลาดมื้อเช้านี่
เช้านี่มีสี่คนครับสามคน
อ๋อ
อีกผู้หนึ่งกับผู้หญิงคุณนายเจ้าอยู่บ้านผมเลยแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดคือมาดามเนี่ยนะครับ
เฮ็ดหยัง
มันเฮ็ดแต่ว่า
คอนเทนต์น่ะเหรอ
แบบนอนแล้วเอาผ้าปก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
มันก็มาดาม
โอเคเข้าใจ
ผ้าคลุมไว้
คุณนายเจียวเจียวเขาชื่อคุณนายเจียวเหรอ
ครับ
เขาเป็น
บ้านผมครับ
อ๋อคุณนายบ้านนายจากบ่
ครับ
ต้องระวังรถนะคะ เออจริงๆเขาข้ามเขาก็ในเขาข้ามฝั่งคุณเขาลืม
ออกทางไหนเพิ่นมา
ยังเขาข้ามฝั่งคุณ
โอ้ ค่านั่นอยู่
ไปยัง
ค่าเที่ยวอยู่
โอ้เขาก็ไปป้าเขาเสยแหม ลืมจอย อะโต เออเฮาลืมเลยดิเฮาไปปะเขาด้วยนี่เนาะ เนาะ เป็นยังเฮาไปก่อน <laughs> ชิมเขาสวยไหม มาไอ้ซักสองคน
เอาข้างใน ที่เมื่อเฮือนผมบ่ครับ
เอาก็ต้องไปส่งตาหนูเด้อ้าย
อ๋อ
เออ ตาหนูกับตาเป็ดอยู่นะเพิ่น
โอ้ย
<laughs> สร้างว่าหลายแท้
โอ้ยผมก็หลงลืมแล้วนี่
เออ <laughs> โอ้ยดอ พายซักทัว แต่จากหัวเนาะ
โอ้แห้งนี้ครับผมว่า
คน แม่นค่ะ จน ถนนแบบว่า น้ำแบบเจิงไปเลยมาเนี่ย ไหลบ่ทันเลยแหละ
โอ้ แห้งอันนี้
แม่นแม่นหลาย แต่น้ำคุณน่ะเห็นบ่น้ำน่ะ
โอ้โฮเนาะ
เออนั่นแหละ แต่ว่าหนูคิดว่าโนนรุ่งเรืองก็มีน้ำอยู่แล้วล่ะ
ผมว่าน่าสิตกเดะครับอยู่นี่
แม่นแม่น
โอ้ยคันบ่ตกก็เกินไปโพดครับผมว่า
เนี่ยค่ะผู้ใหญ่โทน รอไฟเขียวโอ้ไฟเขียว บอพาผู้บ่าวมาท่องเที่ยว ไปเซเว่น
เออ
ฮะ
บอกพ่อใหญ่ทวนพ่อซักเป็ดครับ
บอ ไปแบบไม่แคร์สื่อ จอดเท่านี้บ่ท่าเขาเนาะ
อะไรครับ
จะถ่าข้างในก่อน เพราะว่าเพื่อเขาจะไปซื้อไก่ย่างพร้อม ไปเฮ็ดคอนเทนต์ไก่ย่างนำไอ้ซักให้เขาแห้งบ่
อ้าวอยู่ตลาดนี่นะเออมาแล้ว
มาแล้ว
อ้าวคุณน่ะคุณถามผมว่า เป็ดอยู่ไสผมก็เลยว่ามันอยู่ตลาดนี่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวถ้า <laughs> ช่างในก่อนให้ซัก <laughs> โดนผจญภัยซะแล้ววะไอ้ โอเคนะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ รอก่อนนะคะทุกคน